สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมา ที่อำเภอไผ่สาลีนะครับหลวงพ่อดำนะครับ พาท่านผู้ชมมากราบสักการะหลวงพ่อดำนะครับมาทำบุญเอาบุญ ฝากท่านผู้ชมนะครับ สาธุขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชม ประสบแต่ความโชคดีเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับอยู่ที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัด นครสวรรค์นะครับท่านผู้ชม นี่คนจะมาขอพรแบบ มาขอพรมาบนบานศาลกล่าวนี้กันได้เยอะนะครับส่วนมากก็จะสำเร็จกันแทบทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับเดินทางได้มาอีก มาอีกนะครับมาไหว้ท่านนะครับ เก่านะครับเป็น พระเก่าแก่นะครับอายุหลายร้อยปีเลยนะครับ ใครมีโอกาสก็มาได้นะครับหลวงพ่อดำ อยู่ที่อำเภอไผ่สาลีนะครับจังหวัดนครสวรรค์ สวยงามมากนะครับสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เอาบุญมาฝากกันวันนี้ ขอบคุณบารมี หลวงพ่อดำนะครับวันนี้เดินทางมาไกลนะครับ ถือว่ามาเสี่ยงโชคนะครับขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งกลับไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ตัวที่ได้ก็ขอให้ ตรงๆนะครับอย่าได้กลับ อยากเออหลวงพ่อ ครับเดี๋ยวมาเสี่ยงเซียมซีกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนเน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับถือถือโอกาสว่าวันนี้พาท่านผู้ชมมาทำบุญกันแล้วกันนะครับ ไม่มีตัวเลขนะครับไม่ชัดนะครับ ตัวเลขไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเอาเอาอันใหม่ เอาอันไม้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่ชัดไม่ชัดจะเป็นศูนย์หรือเปล่านะครับ เอาใหม่ดีกว่านะ ไม่มีตัวเลขนะครับอันแรก เดี๋ยวแล้ววันที่หนึ่งเดี๋ยวมาบวชแก้บนเจ็ดวันนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดอ่ะเดี๋ยวเรา อันนี้เอาเลขเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งนะครับที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ด หลวงพ่อดำนะครับอยู่ที่อำเภอไผ่สาลีนะครับอำเภอไผ่สาลีหนึ่งเจ็ดอ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ จะได้ลุ้นนะครับเน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาทำบุญนะครับ สาธุ หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดตัวเดิมนะครับหนึ่งเจ็ดเอาสาธุหลวงพ่อให้หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดตัวเดิมนะครับตัวเดิมนะท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ด สาธุนะครับหลวงพ่อให้หนึ่งเจ็ดนะครับ ให้ทุกท่านโชคดีครับ